เดินไปเอารถเพื่อนโอ้รถอยู่ตั้งไกลเลย ตามพึ่งเข้ามาหาไม่เจอครับหนอนอยู่ข้างใน เดินลัดมาลัดมาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไม่มีครับ แต่ขากลับเดินตามทางใหญ่ดีกว่า เฮ้อ สุดยอดเลยครับ ครับผมสวัสดีวันที่สิบแปดครับผมสิบแปดมกราคมนู่นครับต้นปาล์ม เขาให้มาเอาออกครับผม เขามาเทปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัว เขาก็เลยให้มาเอาออกครับ ไม่รู้จะมีน้ำไหมแต่ดูเหมือนเพิ่งแก่แล้วครับนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน นู่นครับ เหมือนเพิ่งแก่แหละ ไปครับผมเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยครับ ครับ ลุยเลย ต้นปาล์มต้องใส่ถุงมือครับ จุดครบก่อนครับผม จุดครบก็จุดอยู่ข้างนอกนะครับ จุดครบก่อน ครบไม่ค่อยดีครับ ใช้หญ้าไม่อยากใช้ไม้ อันตราย ช่วงรอบสองครับ ไม่รู้จะมีน้ำไหม เดี๋ยวไปดูกัน อืม ไม่มีน้ำเพื่อน เห็นไหมครับ หัวตัวอ่อนครับผมให้เอาเขาให้เอาออก จัดการให้หมด เดี๋ยว แขวนครบไว้ก่อนครับ อืม ครับเพื่อน พอเห็นอยู่ เก็บกบก่อนครับ กบดับแล้ว อืม อ๋อครับผม อ๋อให้หมด น้ำไม่มีครับ เสียดายน้ำไม่มี ครับ ทำขี้ผึ้งครับผม เก็บมีดกันครับ แล้วเพื่อนลงครับผม อืมครับผมดับครบดับไฟเรียบร้อยแล้วครับ ใส่กบเลย จบแล้วครับผม ข้างล่างเป็นทรายไม่มีอะไรครับผมใต้ต้นไปดูมาแล้ว ไปครับ ครับผม ผ่านมามาเก็บลูกพลับครับผม เก็บลูกพักให้ลูก โอ้ยร่วงเยอะเลยครับนี่แสดงว่ายังไม่มีคนมาเก็บครับ ครับ ร่วงเยอะอยู่ อืมเยอะเลยครับ ร่วงเยอะเลยครับ โอ้ แสดงว่ายังไม่มีคนมาเก็บครับนี่ น่าจะมาเก็บรอบเช้านี่ผมจะกลับแล้วครับผมก็เลยแวะเข้ามาผ่านมาก็เลยแวะ อืม ครับผม ได้เยอะเลยครับ เยอะเลย พอได้ไปกินครับผมเก็บ นู่นครับต้น สูงเฉียดฟ้าเลยครับนู่น นู่นครับต้นเขา ลูกยังเต็มต้นอยู่ครับเหลืองอลามเลย ลูก นี่ก็บ่ายสามแล้วครับเพื่อนๆกลับครับผม ได้ผึ้งที่เขาโทรเรียกครับผมให้ไปเอาออก แล้วก็อีกรายหนึ่งตามตัวหายังไงก็ไม่เจอครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหาครับผม ออกไปก็แป๊บๆออกไปเลาะดูดอกดอกไม้เฉยๆครับ เพราะว่าช่วงนี้ลมหนาวครับผม ปีนี้หนาวนานครับ ทำให้ผึ้งไม่ค่อยมีหัวน้ำครับผม แล้วก็ผึ้งก็หายากไม่รู้ไปลงไหนบ้าง ไปครับเพื่อนๆกลับครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมเก็บลูกพลับไปกินครับ